สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาดูความตั้งใจของชัยบางไทร ที่มีความตั้งใจคืนสิ่งดีๆสู่แผ่นดินไทยยังไงครับพี่ชัย
อันนี้ก็ได้สรุปมาแล้วที่เราตั้งใจไว้ที่เราได้เก็บพระสายประวัติศาสตร์ไว้ว่าจะคืนกลับให้กับพระศาสนาและแผ่นดิน
ครับ
ก็ไปได้สรุปไว้ได้ที่บ้านเกิด
วัดอะไรครับบ้านเกิดอยู่ตรงไหนครับพี่ชัย
วัด สิริสุขารามลงหลวง
ครับผม
ก็บางไทรเนี่ยเลยปทุมไปเส้นเสนา ถ้าเราขึ้นไปเที่ยววันข้างหน้าก็หาง่าย
ตอนนี้อยู่ใกล้ๆเลยเราบอกว่าจุดหลักคือใกล้สนามกอล์ฟอะไร
ใกล้สนามกอล์ฟบางไทรคันทรีคลับ
ครับ
เลยไปห้ากิโลอยู่ขวามือก็ถึงแล้ว
ครับอีก
มีซุ้มประตูอย่างใหญ่
อีกห้ากิโลก็ถึงเสนา
อีกประมาณสิบห้ากิโลถึงเสนาแต่ว่าบางไทรคันทรีคลับเนี่ยเลยไปห้ากิโลก็ถึงวัดที่เราจะเอาทำพิพิธภัณฑ์
ถึงเสนา ครับผม
เอาพระสายประวัติศาสตร์เนี่ยเอาไปเก็บไว้ที่นั่น
มีอะไรบ้างครับในในพระสายประวัติศาสตร์ของพี่ชัยที่เห็น
สายประวัติศาสตร์นี่ก็มีเป็นหลักองค์ใหญ่นี่มีหลายสิบองค์
ครับผม
แล้วก็อาจจะ
เดี๋ยวก่อนองค์ใหญ่ๆขนาดพระนี่อันนี้
สามสิบ ขนาดเท่าเกือบเท่าองค์จีนอ่ะประมาณยี่สิบเก้าเป็นมาสิบหกนิ้ว
อันนี้อันนี้หน้าตักเท่าไหร่พี่ชัย
สิบหกนิ้ว
สิบหกนิ้วเนี่ย
สิบหกนิ้วสิบหกนิ้วจะมีหลายองค์อยู่ที่บ้านเก่าอีก
ครับผม ครับผม
ไม่ได้เอามาทั้งหมดแต่เอามาเป็นจำลองออกมาแล้วก็องค์เล็กๆก็แบ่งให้บูชา
เห็นแล้วขนลุกเลยนะคลุกด้านหน้าคืออะไรครับที่เราเห็นนี่พี่ชัย
ก็นารายณ์ทรงสุบรรณหรือเปล่าหรือนารายณ์ทรงครุฑอ่ะ
ครับผม
เป็นโลหะหล่อแล้วก็ประดับชิ้นนี้ชิ้นนี้ไม่ได้ให้นะเอามาโชว์
อ่า ไม่ได้ไม่ได้ให้นะครับ
เพราะมีชิ้นเดียว
ไม่ไม่ได้เปิดนะครับ
อันไหนมีชิ้นเดียวไม่เปิดแต่ถ้า
จะไปเข้าพิพิธภัณฑ์
มีหลายหลายชิ้นน่ะเปิดเพื่อจะเอาเงินเนี่ยส่วนหนึ่งอ่ะเอาไปเข้าเอาไปทำสร้าง
ครับผม
เพราะว่าถ้าชิ้นเดียววันข้างหน้ามันหมดแล้วไม่มีแล้วไง
ครับผม
เราก็ไม่เปิดแต่ถ้ามีหลายชิ้นเราเปิด
เปิดไม่ได้เอาเงินไปไหนนะครับไปสมทบทุนสร้าง
ก็เอาเงินส่วนหนึ่งมาเข้าพิพิธภัณฑ์
พี่ชัยเป็นประธานหลักในการสร้าง
ใช่ใช่เพราะเราลงลงซื้ออุปกรณ์เตรียมงานไปแล้วแสนกว่าบาทแล้วเราก็ขนวัสดุไปแล้วแล้วก็ปั้นจันก็จะต่อวันวันที่สิบแปดเนี่ย
ครับผม วันจันทร์
วันจันทร์ที่สิบแปดเนี่ย
ถ้าคลิปนี้ออกไปก่อนนะครับก็สิบแปดมิสิบแปดกรกฎาคม
ใช่เพราะว่า
สองห้าหกห้าตอกเสา
อาจารย์ท่านให้เลิกมาแล้วว่าเออต่อวันที่สิบแปดแล้วเสาเอกเนี่ยอาจจะอีกเดือนหนึ่งข้างหน้าแล้วแต่การสร้างการลงตอหม้อ
ครับ ครับ
เสร็จเราก็จะทำบุญเลี้ยงพระหมดวัด
พี่ชัยครับที่เห็นอยู่ด้านหน้านั้นผมให้พี่ชัยแนะนำทีละชิ้นว่ามันเป็นชิ้นเอกยังไงครับ
อันนี้อันนี้อันนี้คงไม่ได้ไม่ได้เปิดนะแต่เอามาโชว์
ไม่ได้เปิดแนะนำว่าตรงนี้จะไปอยู่ในพิพิธภัณฑ์
ใช่ องค์นี้ตั้งใจว่าเป็นพระสยามเทวาธิราชตั้งใจว่าจะเอาอยู่หน้าประตูซ้ายขวาเวลาเราขึ้นไปเนี่ยก่อนเข้าพิพิธภัณฑ์เนี่ย
ครับ
ก็จะเห็นสององค์นี้ก่อน
ครับผม
ก็จะทำช่องอ่ะตรงตรงบันหรือจะเหนือหัวเราหรือจะข้างประตูซ้ายขวาเดี๋ยวดูความเหมาะสม
ให้ให้ให้คนได้กราบไหว้
ใช่
อันนี้จะไปอยู่ในพิพิธภัณฑ์แน่นอนพี่ชัยยกให้ดูได้สวยอลังการตรงไหน
ใช่ อันนี้เป็นงานหล่อทองเหลืองหล่อหล่อเสร็จแล้วเราก็ประดับ
ครับผม
ประดับกระจกประดับพลอยประดับเพชร
ไม่รู้ว่าเขาใช้กาวอะไรนะครับถึงแน่นหนาขนาดนี้นะครับ
อันนี้ค่อนข้างหนักน่าจะประมาณยี่สิบกว่ากิโลถึงประมาณยี่สิบกิโลอ่ะ
ครับ ครับผม ครับผม
ประดับอันนี้สวยมากซ้ายขวาไม่ลงลงลงไม่เท่ากัน
ครับผมสององค์นี้นะครับประดับเหมือนกันแต่จุดประดับไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันสวยมาก
ครับผม
สวยมากแล้วเราก็ไม่อยากให้ไปอยู่ต่างประเทศเพราะวันหนึ่งถ้าถ้าต่างประเทศเขาไม่เห็นเนี่ย
ครับผม
กลัวจะหลุดไป
ครับ
เพราะองค์หนึ่งอาจจะต่างประเทศเงินแสนสองแสนนี่มันน้อยมากอะ
ครับ
แล้วงานชิ้นหนึ่งกว่าจะหล่อออกมาเป็นทองเหลือง แล้วกว่าจะมาประดับเนี่ย ต้นทุนการทำเนี่ยก็หลายหมื่น
ครับ
มันควรจะอยู่ในแผ่นดินเรา
ครับผม
ก็เลยกะว่าจะเอาไปไว้ตรงประตูทางทางเข้าเพราะพิพิธภัณฑ์เราทำไว้สอง
อ่า สองชั้นอ่า
สองชั้น อันไหนที่เสียหายก็จะเอาขึ้นไปไว้ชั้นบนอย่างรูปภาพอะใหญ่ๆอะ
ครับ ครับ
ที่ที่คนอื่นเขามีอะผมก็มีอยู่ข้างบน
ครับ ครับ ครับ
รูปภาพที่ทำด้วยพระสมเด็จอะที่ประดับเพชรพลอยอะ
เออ
ผมก็มี
มีเหมือนกัน
มีมีสามสี่ภาพ
ครับผมเหมือน
เพราะนั้นอันนั้นต้องเอาไว้ชั้นบน เพราะเดี๋ยวจะเสียหาย
ครับผมอ่ะ
แต่อันไหนที่เล็กๆที่ไม่เสียหายเคลื่อนย้ายได้ก็เอาไว้ชั้นล่าง
อย่างกับท้าวเวสสุวรรณที่เราเห็นนี่
ท้าวเวสสุวรรณนี่ก็ก็มีมีให้บูชามีให้มีเอาไปเก็บที่นู่น
มีมีมีให้แบ่ง
ทีนี้มีแบ่งเพราะเรามีหลายชิ้น
มีหลายชิ้นนะครับ
มีหลายชิ้นแล้วก็หลักหมื่น
หลักหมื่น
เพื่อจะเอาเงินส่วนหนึ่งเอาไปทำพิพิธภัณฑ์ร่วมกัน
ครับผม
คนที่ได้บูชาพระไปเนี่ย ก็ได้ร่วมบุญด้วยนะ
ครับผม
เพราะว่าพิพิธภัณฑ์เราทำให้กับแผ่นดินเราไม่ได้เอามาเป็นส่วนตัวเราทำเป็นส่วนกลางยกให้วัดเขาดูแลเพราะว่าอยู่กับเรา
ครับ
ก็แค่รุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปก็ไม่ไม่ได้ดูแลแล้วเปลี่ยนสมบัติ <laughs> สมบัติพากันชมไปแต่ถ้าเรายกให้แผ่นดินไปตรงนั้นช่วยกันดูแลช่วยกัน
ครับผม ก็อย่างน้อยอยู่อยู่เกินร้อยปี
เกินแน่นอนเพราะว่าเราไปมองดูว่าตรงนั้นปลอดภัยเพราะว่ากุฏิที่ล้อมรอบเนี่ยพระท่านก็ดูแลอยู่
ครับผม ครับผม
แล้วเราก็จะทำเป็นเป็นกระจกหรือเป็นอะไรก็เดี๋ยวดูข้างหน้าอีกทีความเหมาะสมของเนื้อที่
นี่พี่ชัยเอาเอาปูมาโชว์หน่อยถือปูโชว์อันนี้ไม่ได้ไม่ไม่เปิดนะครับ
ปูปูเปิดมีหลายชิ้น
อ่ะนี่อย่างกับปูตัวนี้นะครับนี่
ปูนี้เปิด
นี่นะครับ
ปูนี้เปิดคุณดูท้องนี่หล่อด้วยทองเหลือง
อ๋อทองเหลือง
ทองเหลืองหล่อด้วยทองเหลืองแล้วมาประดับ
นี่นะครับไม่ใช่งานปูนปั้นนะครับ
ไม่ใช่
ประดับประดับกระจกนะครับอันนี้เป็นสมเด็จที่เป็นเนื้อแก้วนะครับ
เนื้อแก้วเนื้อแก้ว
เนื้อแก้วนะครับ
อันนี้แบ่งเพราะว่ามีหลายชิ้นอยู่
ครับ ครับผม
แต่ก็ไม่ได้หลักไม่ได้หลักหมื่นหลักพัน เอาเงินเอาเงินไปทำบุญให้เขา
เฮ้ยเนี่ย ชิ้นหลักพันเหรอ
เพื่อเพื่อจะกระจายไปทั่ว ทั่วแผ่นดินให้คนได้ไปบูชาไป
ครับผม
คนละชิ้นสองชิ้น
อ่ะ
นี่บางชิ้นที่ต่างจังหวัดที่อีสานที่ขอนแก่นเขาก็ได้ไปหลายชิ้นเขาก็ภูมิใจที่ได้ของเหล่านี้ไปโชว์เท่ากับ
ครับ เอฟซีเอฟ ซี ที่ขอนแก่นก็มาบูชาไป
ใช่เท่ากับของเหล่านี้กระจายไปทั้งทั่วแผ่นดินนี่ถือว่าก็เป็นมงคลนะ
ครับพี่ชัยเอาเอาที่เป็นรูปใบโพหน่อยอะไรอันนั้น
รูปใบโพธิ์นี่เขาเรียกว่า
อ่า
เป็นแผ่นโลหะที่เอาไว้ปักฮวงจุ้ย
เป็นโลหะเหรออันนี้
อันนี้ไม่เข้าใจว่าเป็นโลหะหรือว่าเป็นอะไร
ครับผม
แต่ว่าประดับสองฝั่งนะ
ครับผม
เป็นรูปปู่โตอยู่ตรงกลางประดับแล้วก็มีเชือกแขวน
ครับผม อันนี้แบ่งไหมพี่ชัย
อันนี้ก็แบ่งมีหลายชิ้นอยู่
มีหลายชิ้นอยู่นะครับ
มีหลายชิ้นแบ่งลูก
หลักหมื่นหรือหลักพัน
หลักหลักพันไม่ถึงหมื่นอ่ะ
ของที่พี่ชัยนะครับถ้าใครอยากได้ไปประดับแก้ฮวงจุ้ยหรือเอาไว้บูชาเนี่ยถูก
เพราะว่า เพราะเราอยากจะให้เอาเอาออกไปให้พอเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์พอสมควร
ไม่ได้เก็บในพิพิธภัณฑ์หมดนี่นะครับก็คือเอาเงินส่วนหนึ่งจากให้ค่าบูชาเนี่ยเอา
องค์ใหญ่ๆจะเก็บเข้าพิพิธภัณฑ์
ครับผม
องค์เล็กนี่แบ่งให้บูชาตามบ้านอย่างพระองค์เล็กๆเนี่ยหน้าตักห้านิ้วเก้านิ้วเนี่ยเหมาะที่จะไปบูชาเป็นพระประธานในบ้าน
อ่าอันนี้จะให้แบ่ง
มันง่าย แบ่ง
อย่างอันนี้เป็น พระพุทธชินราชนะครับ
ใช่อันนี้เป็นพุทธชินราชแล้วก็เป็นพระสามฤดูอันนี้แบ่ง
พระแก้ว อ่าพระแก้วสามฤดูนี่พี่ชัยพี่ชัยยกยกทีละฤดูเลยที่นี่มีพระแก้วสามฤดูนะครับประดับ ไอ้คุดคุดคุดด้านหลังนั้นไม่แบ่งนะครับ
คุดนี้ก็มีแบ่ง
อ่ะคุดตัวใหญ่นะ
มีแบ่งอยู่มีอยู่สามสี่องค์
มีแบ่งนะครับเป็นเนื้อโลหะนะครับ
แบ่ง มีทั้งเนื้อโลหะมีทั้งเนื้อ ฉีดแต่อันเนี้ย ที่ที่มีอยู่ก็นี่พระสังฆจายนี่นี่ก็เรือหงส์ก็แบ่ง
อ่ะ ครับผม
เรือหงส์แล้วก็
นี่พระแก้วสามฤดูพี่ชัย อันนี้ปักคำอันนี้
สร้อย
สุดยอดนะครับ
พระแก้วสามฤดูก็อันนี้อันนี้ปางเปิดโลก
อ่าแบ่งแบ่งไหม
อันนี้ก็สวยแบ่ง
มีมี
ที่ที่เอามาโชว์ในเรื่องนี่แบ่งหมดเลยเพื่อจะเอาเงิน
อ่าอย่างกับพระแก้วสามฤดูนี่ก็แบ่งนะครับ
เอาเงินส่วนหนึ่งไปร่วมทำพิพิธภัณฑ์ร่วมเพราะตอนนี้ทีมงานช่างอ่ะเขาพร้อมแล้วแล้วบังเอิญผมมันต้องไปคุมงานเอง
ครับผม พร้อมแล้ว ครับ
ผมอาจจะต้องไปไปนู่นด้วยมานี่ด้วยแล้วแต่
อาทิตย์ละครั้งอย่างน้อย
ต้องไปดูขึ้นต้นต้น
เพราะบ้านเกิดอยู่แล้ว
ใช่แม่ยังอยู่หลานยังอยู่
ครับ
ก็เดี๋ยววันทำบุญเลี้ยงพระหมดวัดก็ขึ้นเสาเอกก็
จะเชิญบุคคลสำคัญที่มีชื่อเสียงไปเป็นประธาน
คง ถ้าถ้าเขามีเวลาไปได้ก็จะเชิญเขาไปก็แล้วแต่ดูโอกาส
ครับผม ไอ้พี่พี่ชัยสมเด็จ
แล้วนี่
เอ สี่ นี่มีเยอะไหม
มีอยู่น่าจะเป็นหลักสิบยี่สิบแผ่น
พี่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 ยกอยู่นี่หลายหลายหลายที่นะครับแสวงหากันนะครับ
นี่เราก็แบ่งออกไป
แบ่งออกไปเหรอ
ใช่มีมีแบ่งออก
มีมีคนมีคนสนใจเยอะไหมพี่ชัย
มีมีมาเอาไปบูชาเป็นประธาน
อ๋อ
เขาเอาไปเอาไปทำอยู่ อันนี้เขาก็มีแบ่งไปเราก็ให้เขาไป
ครับผม
นี่เราก็แบ่งออก อันนี้พระองค์ปฐมนี่ก็มีแบ่งเพราะมีอยู่สองสามองค์
องค์ปฐมนี่ก็มีแบ่ง
อันนี้เก้านิ้วใหญ่
เก้านิ้วใหญ่
สูงสูงศอกกว่าเกือบสองศอกอ่ะ
ครับผม
เนี่ยบ้านบ้านเรือนที่พอไหวเนี่ยเอาไปเป็นประธานได้
ครับผม
อย่างเนี้ยองค์ใหญ่แล้วก็กำไรกับสร้อยนี่ก็เยอะมาก กำไรกับสร้อยประคำเนี่ยแบ่งเอาไปได้
ปลาคำ ครับผม
แล้วก็สังสังก็ก็สังของสายประวัติศาสตร์ก็มีเยอะพอสมควร
ครับผม
อันนี้ก็เพื่อนๆก็เข้ามาแคปหรือดูดูอันนู้นมันนู้นใหญ่เกินไปก็เอาไปได้เพราะผมมีใหญ่กว่านี้เรือเรือ
สมเด็จโตนั่งเรือ
เป็น
สุพรรณหงส์
เป็นประวัติศาสตร์ให้ท่านว่าในสมัยอดีตเราเนี่ย
เนี่ยอย่างอย่างองค์ข้างหน้าเนี่ยเรือพี่ชัยยกเรือให้ดูหน่อย
อันนี้เรือหงส์
นี่นี่อาจจะอาจจะหนักหน่อยนะครับอันนี้แบ่งให้คนไปบูชานะครับ
แบ่งอยู่อันนี้เป็นเรือทำด้วยเซรามิกเหมือนราชบุรีอะ
ทำด้วยเซรามิก
หล่อมาเป็นเป็นงานเซรามิกก่อนแล้วมาประดับ
ครับ ประดับนะครับ
นี่ก็แบ่ง แต่เรือนู่นเรือใหญ่ ที่อะไรที่พิพิธภัณฑ์นู่นเขามีเหมือนกันนะ
มา
ที่ปราจีนบุรีอ่ะ
อ่าอ่าพี่ศักดิ์
เขาก็มีแต่เขาใหญ่กว่าเรานะ
อดิศักดิ์ เขาใหญ่กว่า
แต่ผมใหญ่กว่านี้ก็มีนะ
เอ้ยมีเหรอ
ใหญ่เท่าเขาแหละ
ฮะ พี่กิติศักดิ์เข้าคลองที่เพชรอ่ามีเหมือนกัน
เออ ผมมีผมก็มีเท่าเขาแหละใหญ่แต่ผมไม่ยังไม่ได้เอาลงมา
อ่า อ่า ครับ
ไว้เดี๋ยวใกล้ๆเสร็จก็จะเอาไปที่นู่น
ค่อยๆคือที่นู่นพี่ชัยจะจัดเป็นหมวดหมู่
เป็นหมวดหมู่ชั้นบนจะเอาของประวัติศาสตร์นี้ไว้ชั้นบนชั้นล่างก็อาจจะเป็นพิพิธภัณฑ์พื้นบ้าน
ครับ ครับผม ครับ
เดี๋ยวดูเนื้อที่ก่อนเนื้อที่จะพอหรือเปล่า
ถ้าใครมีภาพถ่ายประวัติศาสตร์ที่อยู่ในบ้าน บานเดียวแนะนำให้เอาไปถวายไว้ที่วัดเพราะ
ก็เอาไว้ได้เพราะเราไปไว้ส่วนกลาง
ไว้ส่วนกลางแล้วจะไม่หาย
แล้วเราจะยึดไว้กับแผ่นปูนแล้วก็ล็อกไว้ให้ดี
ครับผม ครับ
อย่างเต่าเนี่ยผมก็มีเท่ากับของคุณกิติศักดิ์นะแต่ผมไม่ได้มาโชว์
อ่า ตัวพี่พี่มีมีตัวใหญ่เหมือนกัน
มี
พี่ชัย ถามจริงมีเยอะแยะนี้มีโรงงานเองเหรอ
นี่โรงงานมันทำไม่ได้
ครับ
เพราะว่างานแต่ละชิ้นเนี่ยพวกนี้ งานฝีมืองาน handmade กว่าจะเอามาประดับเนี่ยมันแก้แหวนเงินทองกระจกที่เราจะเจียระไนมาติดเนี่ยมันยากคิดแล้วก็ทำไม่ได้หรอกอย่าไปทำเลยทำพระผงองค์ละห้าร้อยองค์ละต้นทุนแค่ห้าบาทสามบาท
ครับ องค์ละ องค์ละห้าบาทสิบบาท
แป๊บเดียวเยอะแยะ
ขายได้กำไรแน่นอนอันนี้ขายยาก
อันนี้ยากเพราะนี่มันเป็นงานประดับที่เราไม่ได้ไม่ได้งานงานเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว ที่เขารู้เก็บกันหมดบางคนก็เก็บเยอะแล้วนี่ก็บอกก็เชิญเชิญพูดนะ
ครับผม
ที่เขามีเยอะองค์ใหญ่ถ้าเอาไปไว้ได้ที่พิพิธภัณฑ์ได้ก็ก็ยินดีนะ
เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอเฮียโยเลยนะครับ
ก็เดี๋ยวไว้ข้างหน้า
เดี๋ยวให้ไปไปร่วมไปไว้ไว้ในพิพิธภัณฑ์
ให้ให้ใกล้ๆเสร็จก่อนก็เชิญท่านไปให้มันจริงจังก่อนเดี๋ยวไม่ใช่มาทำเล่นๆกันอะไรพวกนี้มันไม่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 สมควรอันนี้เราก็
ครับผม นี่ที่ผมทำคลิปไว้เนี่ยนะครับเพื่อที่ยืนยันว่าพระเหล่านี้จะถูกไปเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์
เป็นอยู่ที่วัด
ครับ
ให้กับแผ่นดินไป นี้เราก็เอามาโชว์บางส่วนเอามาให้บูชาบางส่วน
ครับ
บางส่วนก็ได้อนุโมทนาบุญร่วมกันคนที่เขาได้เอาไป
ครับ ครับ
ได้ไปบูชาแล้วนี่ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ที่เขามาบูชาพระไปที่เราเปิดมาปีกว่านี่ก็พอสมควร
ครับผม
ที่เขาได้ได้ของไปบูชาแล้วก็ได้เราก็ได้เงินมา
ครับ
เราก็ส่วนเงินก็เอาไปส่วน สร้างที่นู่นน่ะ
ไปเป็นทุน
ไปเป็นทุนสร้างเพราะว่า
เอาทุนไปเป็นบุญ
เพราะเราใช้ประมาณหลัก โครงสร้างผมตั้งไว้เจ็ดล้าน
ครับ
แต่ว่าประดับเนี่ยต้องดูเม็ดเงิน
ครับ
ว่าถ้าประดับอลังการงานเขียนหรืองานรดน้ำที่ตามวัดที่มีเกจิอยู่เขาจะเห็นลายรดน้ำเห็นไหม
อ่า ครับ
ที่ใช้สีทองเขียนน่ะ
ครับผม
หัวนั้นตารางเมตรหนึ่งหลายหมื่น
ครับ
แต่ทั้งชีวิตถ้าเราทำทั้งทีนึงตรงนั้นก็เป็นเป็นตระกูล
อ่า
แล้วก็ เอฟ ซี
ครับ
แล้วใครที่ทำบุญเนี่ยหนึ่งพันเนี่ย
หนึ่งหนึ่งพันหรือหนึ่งหมื่น
ต่อจากนี้ไปเนี่ยหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเนี่ยจะมีพระให้เหมือนที่ทำบุญเทศกฐินน่ะจะมีพระให้เป็นที่ระลึกให้
อ่า เดี๋ยวพี่ชัยจะเปิดบัญชีของทางวัดโดยตรง
ใช่ใช้ใช้นามใช้
นำใช้บัญชีของหลวงพ่อ
ใช้ชื่อเราแต่ว่า ใช้เพื่อวิหารสุขใจ วันนี้ได้ชื่อมาแล้ววิหารสุขใจ
ครับ
ก็ชื่อง่ายๆวิหารสุขใจไปแล้วก็สุขใจ
ใบวิหารสุขใจเป็นเป็นกึ่งพิพิธภัณฑ์นะครับ
เออใกล้ๆเออ
ก็
ใครจะเข้าไปก็
เอฟซีคนไหนในจังหวัดอยุธยานะครับที่มีภาพโบราณที่กลัวว่าตัวเองเก็บแล้วมีภาพเดียวนี้มันไม่น่าสนใจ
ก็เอาไปรวมได้ได้
เอาไปรวมที่วัดแล้วก็เป็นของส่วนกลาง
ใช่แล้วก็เขียนชื่อไว้ใต้ฐานก็ได้ว่าบริจาคให้พระศาสนา
ครับ
แล้วก็อุทิศให้กับบรรพบุรุษ
ครับ
พ่อแม่บิดามารดาปู่ย่าตาชวดอะไรก็แล้วแต่
ครับ
อันนี้ก็เหมือนกันเราก็อุทิศให้
ครับ
สิ่งต่างๆอย่างเงี้ยเพราะพวกน้ำเต้าเนี่ยสังเนี่ยเราก็ยังมีอยู่เป็นสิบ
ครับ
อันนี้แบ่งได้เพราะว่างานประดับพวกนี้หายากเพราะว่าอย่างสังเนี่ยประดับด้วยเงิน
ครับ
มันมันไม่มีหรอกต้นทุนไม่กี่ ขอนหนึ่งแปดพันห้าพันหมื่นหนึ่งอย่างเงี้ยหมื่นกว่าบาทอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
คุณไปซื้อสังอย่างเดียวก็หลายพันแล้วอันนี้ได้แถมและแถมยังมาจากสายประวัติศาสตร์ด้วย
ครับ ครับผม
แล้วก็ภูมิใจที่เราได้นำเสนอแล้วเราก็ได้เอาไปเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์วันข้างหน้าลูกหลานเนี่ย ก็เมื่อมีมีดูแล้วโซเชียลมันไปไกลเนี่ยมันจะเผยแพร่กันเร็ว
ครับ
เออผ่านไปก็แวะไปกราบไหว้เฮ้ยมีพระองค์ใหญ่อยู่ที่นี่มีพระประดับเพชรประดับพลอยมันมีที่มาที่ไป
ครับ
แล้วก็ยังมีพระเกจิร่วมสมัยร่วมสมัยเนี่ย รวมอยู่ด้วยเพราะผมจะทำเหรียญจะทำเหรียญพิพิธภัณฑ์เหรียญด้วย
พี่พี่พระทานเหรียญเอาเอาในอยุธยาก่อน
เหรียญผมมีเป็นหลักหลายร้อยหลายร้อยเหรียญแล้วที่คัดมา
ครับ
แล้วยังไปเจอเหรียญเหรียญเหรียญจักรพรรดิเหรียญเนี้ยเราก็
อ่า
ไม่ได้อาจจะให้แต่ก็หลักหลักหลายล้านเพื่อเอาเงินเข้า
ครับผม
ก็มาดูมาชมได้คนที่สนใจ เราก็จะมีเงินส่วนหนึ่งไปทำที่นั่นจักรพรรดิเหรียญที่ผมก็มี
ครับ
เนื้อเงินเนื้อเงินลงยาเนื้อทองคำเนี่ยมีแต่ยังไม่ได้เปิดค่อยๆเปิด
พี่ชัยพอเห็นพระที่มีสายวังสายประวัติศาสตร์ช่างวังหลวงเนี่ยอย่างเจ๊หงเฮียโย อ่าหรือเฮียยอดพี่ชัยรู้สึกยังไงว่าเอ้ยทุกคนมีเหมือนกัน
ก็ ก็รู้สึกภูมิใจว่าของนี้ที่มีอยู่ในแผ่นดินเนี่ยกระจายไปทั่วประเทศเพื่อจะให้ประชาชนได้กราบไหว้บูชา
ครับ ครับ
แล้วจะมองเป็นลิเกมันเป็นไปไม่ได้
ที่วัดสุปัตจังหวัดอุบลราชธานีมีเหมือนกัน
ที่น่านก็มีไงที่น่านก็ยิ่งใหญ่ไง
โอ้เออเดี๋ยวที่พี่ทำที่น่านเดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูใหญ่มากเหมือนกัน
อืม
อลังการ
อันนั้นเขาเป็นส่วนตัวหรือว่าเขาเป็นสังคมให้
เป็นส่วนตัวส่วนตัวแต่แต่แต่เขาเปิดโอเพ่นเป็นปฏิบัติธรรมด้วยที่นั่น
อ๋อ อืม เออเออ
คือคือคือไม่น่าเชื่อนะครับว่ามันจะกระจายพระเรา
ไปทั่วประเทศเลย
ไปทั่วประเทศเลย
อืมแล้วโซเชียลมันไปไกลเนี่ยมันสืบกันได้หมดเลย
ครับ
เราก็ภูมิใจว่าตรงภาคกลางอำเภอบางไทรก็มีนะ
ครับอ่า
เรามีพิพิธภัณฑ์มีวิหารสุขใจอยู่ไปดูได้
อันนั้นอ่าครับผม
แล้วเรามีทั้งเกจิยุคปัจจุบันแล้วก็มียุคโบราณแล้วก็ยังมีของเก่าอีก
ครับ ครับ
อย่างถ้วยแก้วพวกงานงานประดับพวกนี้เราก็เอาไปไว้ที่นั่น
ครับ
ขันเขินเนี่ยมันก็จะได้สืบทอดไป พระท่านก็จะช่วยดูแลให้มันก็จะง่าย
คือ อย่างน้อยก็อยู่เกินร้อยปีอะสบายใจ
เกินแน่นอนเกินไปถึงหลายร้อยปีเพราะเรามองว่าจะทำให้สูงให้โปร่ง
ครับ อ่า
แล้วก็จะทำให้เลยน้ำไปให้ได้
คือหลักชั้นสองอะสูงสูงจากชั้นหนึ่งอะสิบเกือบสิบเมตร
น้ำ ปีปีห้าสี่ปีห้าสี่ชั้นสองที่บ้านน้ำท่วม
อ่า
อีกศอกหนึ่ง แต่วิหารเนี่ยมันสูงหลายเมตร
อ่า
ผมเกินว่าจะทำสักสี่ห้าเมตรให้มันโป่งให้มันสูง
ครับ
และของเสียหายเนี่ยจะได้ไว้ชั้นบน
ครับ
พระประดับอย่างอย่างรูปภาพเนี่ยที่ประดับเนี่ยที่เพื่อนเขามีเนี่ยเรามีจะเอาไปไว้ชั้นบนติดให้มันแข็งแรง
ครับ ของพวกนี้อยู่ชั้นบนนะครับปลอดน้ำท่วมแน่นอนไม่ไม่ต้องย้ายไม่ต้องย้ายให้เสียเวลา
ใช่ใช่ คงจะเข้าตู้แล้วก็ติดกระจกให้เรียบร้อยเพื่อจะได้ไม่มีลักขโมยอะไรพวกนี้จะได้
ครับ เอาพี่ชัย
เผื่อไป
เห็นพอโพสต์ลงไปปุ๊บพี่ชัยจะสร้างพิพิธภัณฑ์นี้ เอฟ ซี ว่าไงบ้าง
เอฟ ซี ก็อนุโมทนาบุญแล้วก็เต็มใจที่จะมาขอบบูชาของบางอย่างไปที่กำลังเขาถึงอ่ะที่เงินการเงินเขาถึงก็แบ่งไปเนี่ยลองแผนภาพที่ชิ้นเล็กๆนี่ก็ได้
ครับ ครับ อ่า ครับผม ครับผม
เมื่อกี้ลืมมาพระทองคำมาพระทองคำก็หลักไม่ไม่ถึงหมื่นนะตอนนี้ก็เปิดไปที่หมื่นหนึ่งกับแปดพันเอง
อ่า
แบ่งกันไป
พระ หน้ากากทองคำนะครับ
ทองคำเหลือเหลือไม่เยอะแล้ว
ครับผม
ก็เอาไปกัน
เขาไปเขาไปแขวนเลยใช่ไหมพี่ชัย
ขอไปก็เอาไปเลี่ยม
เลี่ยมแขวน
เลี่ยมแฝนแล้วก็ออกงานสังคมได้เลยแล้วก็ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร
เออ อ่า
ทองคำแท้ต่างหาก
<laughs> ทองคำแท้หน้าหลังนะครับเฉพาะทองคำเนี่ยถ้าแกะออกมานะครับ
<laughs>
ขายทองคำนะน่าจะถึง สองพัน หรือ สามพัน บาท
น่าจะประมาณนั้นพันกว่าบาททองคำหนาเหมือนกัน
ครับผม ทองคำหนา
แผนภาพดูแล้วก็น้ำเต้านี่ก็น้ำเต้าแท้ประดับประดับงานกระจกนี้ก็มีให้หลายชิ้น
ครับ ครับผม
ชิ้นใหญ่ก็มี
ถ้าใครถูกใจอะไรนะครับตอนนี้ก่อนจะเข้าพิพิธภัณฑ์อย่างกับพระสยามเทวาธิราชเนี่ยไม่ให้
ใช่ไม่ขออันนี้ที่มีชิ้นเดียวไม่ให้มีหลายชิ้นแบ่งไป
ไม่ นี่พระสยามเทวามีสองชิ้นนะครับแต่คู่เดียวไม่ให้
มีสองชิ้น ใช่ไม่ได้ให้เอาไว้ไว้หน้าประตูอันนี้บอกไว้ก่อน
ครับผม
เพราะว่าเป็นงานที่แบบอลังการแล้วก็สวยมาก
ครับผม
ดูดูดูหน้าท่านดูเพราะนั้นท่านให้เอาไว้ปกป้องปกป้องงานนั้นนะปกป้อง
ดูแลงานสมบัติที่ที่ไปสร้างเป็นพิพิธภัณฑ์
ใช่
พี่ชัยทำอย่างนี้ไม่นึกเสียดายเหรอ
มันอยู่กับเราก็ได้แค่นี้เรากินใช้ก็แค่สามมื้อเราก็พอมีทรัพย์สินพอที่จะอยู่ได้ตลอดชาติแล้วก็พอแล้วอันนี้ก็ไปให้ส่วนกลาง
ครับ ครับ
ลูกก็มีแค่สองคน
ครับ
เขาก็ไม่เอาครอบครัวเขาก็ไม่เอาเอาไปไว้ที่วัด
อ่า
อืมเราก็เออก็เป็น
เอ้ย พี่ชัยกลัวไหมลูกไม่สืบต่อสืบทอดถามแล้ว
ไม่เอาหรอกเขาก็จะอาจจะเอาพระยุคเกจิที่เขาเล่นกันตามเซียนอะไรพวกนี้เราก็แบ่งไว้ให้เขาแต่อย่างนี้เขาไม่เอาหรอกเอาไปไว้ที่วัดอ่ะดีแล้ว
อ่า <laughs> ครับ ครับผมนี่นะครับคือปฏิทานบุญของพี่ชัยบางไทรนะครับ
อืมก็แบ่งกันไป ดูดูว่าธาตุคู่นู้นนี่ลองส่องภาพไปดู
ครับผม
อย่าอย่ายกนะเดี๋ยวมันแตกเพราะว่าเป็นแก้ว
ครับผม
เป็นแก้วเดี๋ยวเขาจะแตก
นี่นี่เหมือนของเจ๊หง
ผมผมมีหลายชุดอยู่นะ
มีหลายชุดอยู่นะครับ
แบ่งไปได้
แบ่งไปได้นะครับสังคมสำหรับคนมีพลังศรัทธานะครับ
อืม ใช่
อย่างพระพระโสธรพระพุทธโสธรนี้เนื้อโลหะนะครับ
นี่ก็ไปได้
ที่ อันนี้แบ่งไหม
อันนี้ไม่แบ่งมีองค์เดียว
มีองค์เดียวนะครับชิ้นไหนมีองค์เดียวไม่แบ่งนะครับ
ขอ ใช่ถ้ามีหลายองค์แบ่งถ้ามีองค์เดียวไม่แบ่ง
ครับผม
ขอไปรวมไปรวมใหญ่ที่นู่น
ครับผมไปไปได้ชื่นชมบารมีกัน
คนจะได้ไปกราบ กราบก็ไหว้บูชาที่นู่น
ครับผม
อืมจะได้เป็นจุดเดียว
ครับผม
มีเล็กๆเอาเล็กๆไปก็พอเก้านิ้วเนี่ยพอแล้วสิบหกนิ้วไม่เหมาะหรอก
ครับ ครับ
อยู่ที่บ้านน่ะแต่ที่โรงงานเนี่ยใหญ่ๆก็อยู่ได้ถ้าถ้าจะเอาสิบหกนิ้ว
ครับผม เฮ้ยอย่างนารายณ์ทรงครุฑเนี่ย พี่ชัยพี่ชัยมีหลายองค์ไหม
มีองค์เดียว
มีองค์เดียวไม่แบ่งนะครับ
อืมขอไว้
นี่นะครับ อย่างที่เห็นอยู่นี่นะครับ
ขอ จะเอาไปวางไว้แล้วก็ใส่ใส่ส่องไฟใส่กระจกก็จะอลังการคนที่จะ
อันนี้ถ้าขึ้นแสงดีๆนะครับ ในมุมอย่างของอย่างผมเนี่ยเห็นในภาพเนี่ย ยังแวววาวเลย
เอาไปกราบไหว้บูชา
ครับผม
เพื่อจะได้เป็นสิริมงคลกับคนที่ไป
ครับผม
แล้วนั้นวัดนั้นเขาก็มันก็มีประวัติศาสตร์เหมือนกันวัดที่บ้านเกิดเรา
เป็นพระนักพัฒนาครับ หลวงพ่อเสริม ผมไปคุยกันมาแล้วนะครับ
อาจารย์ท่านก็เรียนปริญญาตรีแล้วก็ท่านก็พัฒนาแล้วท่านก็เป็นพระเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อทิมแล้วก็ท่านก็ได้วิชาความรู้มาพอสมควรวิชาอาคมเพราะ
ครับ ครับผม ครับผม เดี๋ยวนี้เป็นกลายเป็นจิเกจิพื้นถิ่นแล้วครับ
ใช่แล้วท่านก็ไปนั่งปกพอสมควร
ครับผม
ก็กบจบชิ้นนี้พอแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆ
ครับก่อนอื่น ก่อนจบคลิปที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ จะเป่าสัง
เดี๋ยวเขาจะ
เอ้ยพี่ชัยวันที่นู้นพี่พี่พกสังไปเป่าเลยเด้อ
เออได้
เดี๋ยวขาดความเป็นเอกลักษณ์ โอเคครับ สวัสดีครับ